มาดูความน่ารัก ความกวนๆของน้องๆ The Star Idol กันหน่อยดีกว่า คือต้องเล่าอย่างนี้ว่าเราดูมาหลายสัปดาห์แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก่อนจะเป็นแต่ละโชว์ แต่ละการเต้นแต่ละการร้องได้โอ้น้องๆแต่ละคนเขาแบบต้องซ้อมหนักมาก แต่ในความซ้อมเนี่ยมันจะมีความแบบความกวนๆสไตล์เด็กๆอะ
อืม
ความซนอะไรแบบนี้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวคุณผู้ชมฮะ เราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแล้วไปดูกันครับ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป
อยากจะหนีไปหนีไปหนีไปหนีมันไปไกลๆไม่ต้องแล้วจบแล้วอย่าเลยอย่าเสียเวลากับฉันดีกว่า
ตอนนั้นฉันมีเธอ ตอนนั้นฉันมีเธอครั้งหนึ่งฉันนั้นเคยมีเธอ ฉันนั้นเคยมีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีเธออยู่ ฉันไม่มีเธอ ตอนนี้ฉันไม่มีเธออยู่
เป็นช่วงเวลา moment ที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง หก คนจาก The Star Idol เต็มที่ให้กับการแข่งขัน งัดทุก skill ใส่เต็มทุกความสามารถ ทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อความฝันให้สมกับคะแนนโหวตที่แฟนๆมอบให้
พี่พี่ภูมิวักไงนะ
ได้เทคนิคจาก YouTube ครับ ตอนแรกผมฝึกใช้วิธีแบบปล่อยเสียงปล่อยลมออกมา แต่ว่าฝึกแล้วมันเสียงไม่ออกแล้วก็เจ็บคอด้วย ผมก็เลยลองใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือการดูดลมเข้าไป แบบเริ่มจากแบบ
ทำไมต้องถ่ายผม
วากได้ไหมเขาวากกันใหญ่เลย
แต่ว่าในขณะที่น้องเล็กอย่างคอปเปอร์กำลังซ้อมโชว์อย่างเมามันอยู่บนเวทีนั้น ด้านหลังเวทีดูเหมือนว่าจะมันกว่าอีกนะคะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารัก relax ที่ทำให้เรานั้นได้เห็นอีกหนึ่งมุมของน้องๆ The Star Idol ส่วนในวันอาทิตย์นี้แฟนๆ จะได้เห็น ห้า คนสุดท้าย โอ ฮูม เอิญเอิญบูม และคอปเปอร์ ออกสเต็ปในโจทย์เพลงแดนซ์รอดูกันได้เลยค่ะว่าจะได้เห็นเอวพริ้วๆ สเต็ปโจ๊ะๆจากพวกเขาทั้ง ห้า คนหรือไม่ และที่สำคัญแขกรับเชิญพิเศษในวันอาทิตย์นี้ เป็นรุ่นพี่ The Star สายแดนซ์ตัวพ่อและตัวแม่ ทั้งกั้ง กรณ์ แกรนด์ กรณ์ภัสสรและซีดีกันต์ธีร์ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ กับโชว์สดๆ วันอาทิตย์นี้ในรายการ The Star Idol หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ
โอ้โห
เอ๊ะเดี๋ยวนะภาพที่น้องๆเต้นข้างหลังเวทีเมื่อกี้คือเราจะเห็นในโจทย์แดนเหรอคะ
ฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือความกวนๆซนๆของน้องๆถูกต้องคือเวลากล้องมาน้องเขาจะมาเออแต่
อ๋อเต้นแบบ energy สร้างกันเอง อ๋อไม่ใช่โจทย์เพลงแดนที่เต้นแบบนี้โอเค
ไม่ไม่ตอนนี้คือทุกคนขมักเขม้นมากๆคือตั้งใจเต็มที่มากๆคุณผู้ชมฮะคือเป็นน้องๆที่มีความพยายามตั้งใจและเขาออกแบบโชว์ไว้แล้ว
ครับ ค่ะ
เดี๋ยวรอดูเลยฮะว่าสัปดาห์นี้ความปังของการเต้นของพวกน้องๆจะเป็นแบบไหน
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมโหวตกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นห้าคนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้จะมีหนึ่งคนไม่ได้ไปต่อโหวตกันเลยคนที่คุณชื่นชอบ เอส เอ็ม เอส ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันส่งไปที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือง่ายๆก็กดดอกจันสี่สองห้าดอกจันตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันแล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ
อย่าลืมนะคุณผู้ชมครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากกรรมการ สี่ คน สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากแขกรับเชิญพิเศษในแต่ละสัปดาห์ซึ่งสัปดาห์นี้ก็คือกั้ง กรณ์ แกรนด์ กรณ์ภัสสรแล้วก็ซีดีกันทีนะฮะแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละอย่างที่พี่เดียบอกมาจากคุณผู้ชมทุกคนทั้งประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเปลี่ยนแรงใจของคุณให้เป็นแรงโหวตให้น้องๆด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ